ดูสิ มันหมุนได้ไงวะ แล้ว <laughs> มาดูอันนี้ หรือว่า เอากาวตาช้างใช้ได้ป่าวะ เพราะว่ามันยึดมันหมุนด้วยตัวน็อตมั้ง ถ้ายึดตัวตรงพลาสติกที่แตกออกกัน ได้น่าจะใช้งานได้ ก็ถอดถ้าถอดถอดน็อตออกมาก่อน ลองดูไหมล่ะ โหลโหล ไอคนไอคนที่จะเป็นหน้าม้ามันหายหัวไปไหนไม่รู้ เออเริ่มเลยละกันไม่รอแล้วดึกแล้ว ไม่มีคนดูก็ให้มาดูย้อนหลัง <laughs> ให้คนมาดูย้อนหลังแล้วกันนะ ไป ไปเลยสิบนะครับ โอ้ยหวานเจี๊ยบ
命令してください。
เฮ้ย มาแล้ว สีทอง อุ้ยสองตัวด้วย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่สังกัดนี้ดิ อ่าไอชิปหายหลุด
伝説の海賊。
หลุด
よろしくお願い。
หลุดไกลเลย หลุดเลทมาจากตู้ไหนวะเนี่ย
よろしく頼む。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。
あ、今日は
เดี๋ยว
新しい先生に会う日だった。
生と死が共存する矛盾の。
ไอชิต ไอไหมเนี่ย อ๋อเจริญพร ปึ้ง โอ้โห ไอ้ทำไมไลฟ์หมุนนะ connection ไม่ดีเหรอ เอ้ย บ้า
武装手。会えて嬉しいわ。
ไอ้เหี้ยมีซิลิสอีกแล้ว
よろしくね。
トロニーだよ。
เหี้ยจริง วันนี้น่าจะมาดึกไปหน่อยนะ แต่ก็ นั่นแหละครับ เปลี่ยนเวลามาให้แล้ว มาทองอีก ตัวแรกเลย และเต็ด กู กูยังไม่เห็น abnormal สักตัวเลยเหี้ย
アークもワンちゃんたちは。
ให้ตายเถอะจอช อืม ทอง
武装点検完了。
พิวกริม
ただいまより任務を遂行します。
指揮官、守ってあげます。
โมเดิร์เนียเหี้ยอะไรวะเนี่ยฮัลโหลกูเปิดตู้อีวาเกเลียนไม่ใช่เหรอทองทองอย่างเยอะแต่หลุดทุกตัวเอ้ยใช่ไหมมันต้องใช่แล้วแหละมาแล้ว
そうよ。
<laughs> คุณโดนไปกี่โลวะเนี่ย
私がアスカ。戦闘が始まったら。
เช็คก่อนดิกี่โลวะร้อยสามสิบโล โอเคอ่ะทีนี้มาต่อไลฟ์นี้ผมรวบเพิ่งมาฉลาดนะจะได้จะรวบสองตัวละครไปเลยอะไรเข้าปากวะ What the fuck เศษอะไรอยู่ในปากแบะอ่ะไปลุยอ่ะเริ่มเข้าโซนเพชรแล้วนะเออเฮ้ยมาเลยเหรอสามสิบโลได้เปล่าโอ้โหตามนี้กูมาก
わからない。
ปานีมากๆสามสิบโลออกเลยตู้นี้เยี่ยมขอบพระคุณครับต่อไปเอ่อไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไอเชียตู้แม่งเยอะชิบหายอันนี้อันนี้สิเอ่อแก้ไข wish list เรามีเอ้าได้มาแล้วเหรอแล้ว Anchor อยู่ไหนอะ Anchor ไม่ไม่ได้อยู่นี่หรอโอเคมานานี่เหมือนเดิมเลยเฮ้ยเดี๋ยวหรือว่า Anchor ยังไม่ยังไม่เข้าใช่ไหม Anchor ยังไม่เข้าแน่เลย อืม ขอเช็คมีอยู่ล้อสองร้อยกว่าโล เดี๋ยวผมขอ อันนี้มันเปลี่ยนแล้วป่ะวะ เปลี่ยนไม่ได้ เปิดอันนี้แปดสิบโลก่อนแล้วกัน ผมขอเปิดอันนี้แปดสิบโลเดี๋ยวผมเก็บไว้ รอ Anchor มาดูกันเลยเลย ตัวฟ้านะฮะ จริงๆมันก็มีมีตัวที่ ไอ้นี่ไปหมดแล้วอะ ตัวเมตาของตัวฟ้ามีไปหมดแล้ว ยี่สิบ อ๋อใช่เหลือ มีไอตัวหนึ่งที่ผมยังไม่มี แล้วอยากได้เพราะมันไม่งั้นทีมสายฟ้ามันก็จะ ไม่ครบ อุ๊ยสองตัวด้วย ยูกริม ยูกริมอีกแล้วไปเลย อุ๊ย
ラプチャーを切る剣、
เจ็ดเค
ブレ。
ได้สกาดำ
おじさん。
คุ้มและรอบนี้
ソルジャーイーグル。
おっしゃー。さてさて、元気いっぱいいってみよう。
เสียงมันคุ้นๆ อย่างเอ้า
また忙しくなりそう。
เอ้ยได้มานาเลย งั้นเดี๋ยว เอาออกนะครับ อยากให้ตัว ดี พี เอส ทำให้ให้ได้เยอะๆ นี่เดรกเอาเดรกมาแล้วกัน อีกยี่สิบโลสองรอบ หมดแล้วไม่ใช่หมดเอาเอาแค่นี้แหละแล้วก็ ขอเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดรอเปิดไอ้ เอ้ยไม่ใช่ยี่สิบดิสี่สี่สิบโลอ่ะอีกสองเอออีกสองรอบหมื่นละหมื่นเลขอะไรวะเนี่ย โอ้วางเปล่า วางเปล่าสองรอบเลย เอ๊ะแลกได้แล้ว ผมก็จะแลกอลิสเหมือนเดิม เอ๊ะ ทีนี้ เอ่อ มี ไอคริสตัน นะเออ แองเกอร์มันมิซิลิสปะ เก็บพีเดีย ตัวกรองที่ไม่มี แองเกอร์อยู่สังกัดอะไรนะ ก็มีซีรีส์ป่ะวะ อ๋อเอลิเซียน ดังนั้นผมจะเก็บ ไอ้คริสตัลที่เป็น คริสตัลเหลืองอันนี้นะกะ ม่วงไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอลิเซียนด้วย เอลิเซียนผมเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะเปิด ของพิวกิมก่อนเลย อุ้ย เช็ดขี้ออกมาเป็น เอส เอส อาร์ สองตัวประหลาดมาก เอสตราโอเค ก็ เอ๊ะ มันไม่หลุดอันนี้ให้เลยเหรอวะ แต่ก่อนนี่ตัวฟ้าตัวม่วงออกมาเต็มไปหมดเลย ตึกๆมาดูผลประกอบการก่อนแล้วกันนะ อลิส ตะกี้ตะกี้แรกมาใช่ไหม ก็คอหกแล้ว
おうさぎさんの力を分けてくれて。
แล้วก็ ที่เปิดได้สกา แต่สการ่างร่างเก่านะ โมเดเนียเท่าไหร่แล้วเนี่ย คอสอง
期待は裏切りません。
もう少し整備すれば。
หลังไม่ได้หยิบสโนไวท์มาใช้เลยวะ ใช้ยากเกิน อันนี้ก็ <laughs> เป็นผู้สาบสูญ
みなぎる力のせ。
หายสาบสูญไปจากเกมหรือเปล่า ต่อไป นี่ออกได้สองตัวเลย
もぐもぐ。わあ。
สองดาว หมดยังวะ ใช่ตัวนี้
庭の手入れがはかどりますね。
ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะ ไปดูคำแนะนำ เคลียร์จุดส้มให้หมดเลย จะได้ไม่มึน เอ๊ะตัวนี้มา ให้คำแนะนำไม่ได้อยู่แล้วไม่รู้ว่าได้ปะ ยังมีตัวที่ยังไม่ได้กดอยู่ ใช่โทนี่
前より強くなったよ。
เหลือตัวไหนอ่ะ ปากกาดำปะ แล้วก็ปากกาดำหายไปไหนวะ ยูกริม นี่
学ばせてもらったよ。
โอเคครบ ก็ ขอดู ของแม่งยังครบ เดี๋ยวค่อยมาปั้นนะ ใส่ไอ้นั่นไว้ก่อน ลิงก์เลเวลไว้ก่อนนะ เดี๋ยวแย่ตะแปะไก่ ขยายช่องได้ไหมเอ่ย ไอเพจขยายไปเลยละ normal ครับ
私もできる。
いいわね。
โอเค มีอะไรเหลืออีกป่ะ อ๋อใช่มี ไอ้นั่นไว้นี่หว่า คือ Battle Pass ไว้ ใส่ชุดเลย แล้วตะกี้มันอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ แค่นี้ โอเคนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับไลฟ์นี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับ ไลฟ์นี้ก็ลาไปตรงนี้แหละนะ สวัสดีทุกคนแล้วก็ฝันดีทุกคนครับผม บ๊ายบาย เจอกันครับ